การแสดงนี่กะเฮาเรื่องเลยก็คือต้องการเว้าเกี่ยวกับการถูกอุ้มหายแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องเสียงที่เฮาแบบเปล่งออกมาจั่งซี้เฮาก็เทคจากความเจ็บปวด ทุกอย่างที่ออกมามันคือแบบทุกที่เฮาหอบมา มันคือทุกอย่างอ่ะบ่ว่าสิออกทางเสียงหรือว่าอันนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเสียงเฮาสนใจหมอลำนำอยู่แล้วแล้วพื้นที่แสดงของเฮาก็อยู่อีสานนำเฮาก็เลยบอกว่าถ้าแบบเสียงโอยธรรมดาเสียงโอยที่มันออกมาจากการลำอ่ะมันถ้ามันใส่ความแบบเจ็บปวดเข้าไปแล้วมันสิโอยออกมาแบบใดแล้วมันสิได้สูงได้ต่ำได้อิหยังสิมันออกมาจากความรู้สึกอีหลีอ่ะ เฮาบ่ได้แบบทำท่าเฮ็ดอ่ะมันคือแบบเฮารู้สึกณตอนนั้น
จริงๆประเด็นนี้ผมมีความรู้สึกว่าคนทั่วไปรับรู้น้อยนะ คือถ้าไม่ใช่ญาติไม่ใช่เป็นคนที่เกี่ยวข้อง เช่นประเด็นคนที่ถูกอุ้มหาย คนที่ถูกบังคับสูญหายโดยรัฐเนี่ยมันมีมาตลอดแล้วก็เรื่อยๆนะครับ โดยที่เท่าที่การรับรู้เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่แบบเมื่อนานมาแล้ว มีงานที่ทำงานกับได้รับเชิญจากอาจารย์ถนอมนะครับมา เป็น part หนึ่งนะครับที่บ้านดาวดิน ซึ่งเราได้พูดถึงผู้ลี้ภัยผู้สูญหาย โดย อาชญากรรมโดยรัฐ ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากทำงานกับศิลปินในพื้นที่ด้วย ผมก็เลยติดต่อมาทางสถาบันการศึกษาในมหาลัยขอนแก่น เกี่ยวกับสาขาการละครอะไรเงี้ยครับผมก็ติดต่อกับคนที่ จบการศึกษาไปแล้ว หรือว่ากำลังเรียนอยู่นะครับในสายละครที่สนใจนะครับ ประมาณ 10 คนนะครับ งานชิ้นนี้ผมตั้งชื่อว่า Failing Fallen Man ซึ่งหมายถึงว่าคนที่หล่นหายไปในเวลา คนที่หล่นหายไปในประวัติศาสตร์ อาจจะโดยรัฐหรือว่าอาจจะโดยการกระทำต่างๆ นานา ซึ่งบางทีอาจจะด้วยกฎหมายหรือโดยอุ้มหายใดๆอย่างเงี้ยคนถูกลี้ภัยก็เยอะแยะมากมาย ผมก็เลยอยากจะทำงานการแสดง performance ชิ้นนี้เพื่ออุทิศแล้วก็เล่าถึงพูดถึงคนเหล่านั้นครับ